สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะตั๊กกลับมาอีกครั้งนะคะ จะมารีวิวนิยายวายเรื่องภพเธอของนักเขียน littlebbear เก้าสิบหก นะคะ เรื่องนี้เป็นพีเรียดไทย เป็นแนวแฟนตาซีนะคะ แบบรักโรแมนติก แล้วก็พระเอกนะคะ เป็นแนวแบบยึดมั่นถือมั่นคำสัญญานะคะ ใครชอบพระเอกแนวนี้นะคะ ยังไงลองติดตามฟังเรื่องคร่าวๆดังนี้ นายเอกของเรานะคะ ชื่อว่าณคุณนะคะ ไม่เชื่อเรื่องโหราศาสตร์นะคะ ไม่เชื่อเรื่องโชคชะตา วันหนึ่งนะคะ นายเอกกลับบ้านที่ฉะเชิงเทรานะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ไปหาหลวงตานะคะ หรือว่าคุณตาของนายเอกนะคะ แล้วคุณตานะคะก็ทักนายเอกว่านายเอกกำลังจะมีเคราะห์ นายเอกนะคะจะมีบ่วงที่ตัวเองเนี่ยต้องกลับไปแก้ไข คืนนั้นนะคะ หลังจากที่นายเอกเนี่ยกลับจากวัดนะคะ นายเอกก็ดื่มเบียร์นะคะ แล้วก็เดินไปที่สวนมะม่วงหลังบ้านของตัวเอง แต่เพราะว่าดื่มมากไปนะคะ นายเอกเมาเนี่ยแล้วก็หลับไป นายเอกนะคะ ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าตัวเองไม่ได้อยู่ที่สวนมะม่วงอีกต่อไปนะคะ นายเอกพบว่าตัวเองเนี่ยหลงมาอยู่ในสมัยอยุธยา แล้วนะคะมีคนมาพบนายเอกนะคะ แล้วเรียกนายเอกว่าคุณเกล้า พระเอกนะคะก็เป็นหนึ่งในคนที่ไปพบนายเอกในป่า พระเอกของเรานะคะ ชื่อว่าพี่ภพนะคะ ทำอาชีพนะคะ รับราชการนะคะ เป็นตำรวจ นายเอกกับพระเอกเนี่ยคือสนิทกันตั้งแต่เด็กนะคะ ดังนั้นตอนที่พี่ภพนะคะ ไปเจอนายเอกครั้งแรกเนี่ย ก็รู้สึกว่านายเอกเนี่ยแปลกไปนะคะ ภาษาที่นายเอกใช้พูดเนี่ยก็คือแปลกๆ ทำให้พระเอกนะคะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับก้าวนะคะ แล้วคอยจับตาดูนายเอก นายเอกนะคะรู้สึกว่าพระเอกเนี่ยคือเหมือนคอยจับตาตัวเองนะคะ แล้วเหมือนจะรู้นะคะว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่คุณเก้าที่แท้จริง ทำให้นายเอกเนี่ยนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงการพูดคุยกับพระเอก ทั้งๆนะคะที่จริงๆแล้วเนี่ยนายเอกเนี่ยคือรู้สึกแปลกมากนะคะ พอเห็นพระเอกครั้งแรกเนี่ยนายเอกคือรู้สึกแบบ คุ้นเคยนะคะ เหมือนเคยเจอผู้ชายคนนี้มาก่อนนะคะ ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยมั่นใจมากว่าไม่เคยพบหน้าพระเอกมาก่อน หลังจากถูกพบตัวในป่านะคะ นายเอกเนี่ยก็ ถูกนำตัวมาอยู่ที่บ้านพ่อพระเอกนะคะ พ่อพระเอกเนี่ยนะคะวานให้พระเอกเนี่ยช่วยสอนนายเอกในเรื่องต่างๆนะคะ ทั้งเรื่องขี่ม้านะคะ แล้วก็เรื่องอ่านเขียนนะคะ ภาษาไทยโบราณ และนั่นนะคะทำให้พระเอกกับนายเอกเนี่ยคือ ได้มีโอกาสใกล้ชิดกัน แล้วพอใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากๆนะคะ เป็นเวลาหลายเดือนเนี่ย นายเอกก็รู้สึกหวั่นไหวกับพระเอก พระเอกนะคะก็รู้สึกเช่นเดียวกัน ในระหว่างนะคะที่ติดอยู่ในโลกอดีต นายเอกก็พยายามนะคะที่จะสืบหาว่าคุณเก้าตัวจริงเนี่ยคืออยู่ไหนทำอะไรอยู่นะคะ นายเอกยังมีความหวังเล็กๆนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถหาคุณเก้าเจอ แล้วก็สามารถนำตัวเองเนี่ยกลับไปในยุคปัจจุบันได้ นายเอกนะคะพบว่าคุณก้าวเนี่ยจริงๆแล้วก่อนที่จะหายตัวไปเนี่ยพยายามสืบนะคะเรื่องการค้าฝิ่นเพื่อที่จะนำข้อมูลเนี่ยไปล้างมลทินให้กับพ่อของตัวเอง นอกจากนั้นนะคะในระหว่างที่ติดอยู่ในโลกอดีตเนี่ยนายเอกก็ฝันประหลาดอยู่หลายครั้ง แล้วในความฝันเนี่ยทำให้นายเอกรู้ว่าก้าวนะคะจริงๆเนี่ยไม่ได้คิดกับพี่ภพแค่พี่น้องนะคะก้าวเนี่ยคือรักพี่ภพ ตัดมาทางฝั่งของพระเอกนะคะ เมื่อพระเอกเนี่ยได้มีโอกาสนะคะทบทวนนะคะจิตใจของตัวเองนะคะ แล้วพบว่าตัวเองเนี่ยชอบนายเอกจริงๆนะคะ พระเอกก็คือพยายามเข้าจีบนายเอก แต่นายเอกนะคะพยายามหลีกเลี่ยงการอยู่สองต่อสองกับพระเอกหรือพูดคุยกับพระเอก เพราะว่านายเอกนะคะคิดว่ายังไงความรักของคนทั้งคู่เนี่ยก็ไม่สามารถเป็นไปได้นะคะ เพราะตัวเขานะคะคือณคุณนะคะไม่ใช่คุณก้าวนอกจากนั้นนะคะนายเอกก็แอบมั่นใจนะคะว่าต่อให้เป็นคุณก้าวเนี่ยคุณก้าวก็จะทำแบบเดียวกันนะคะ เพราะว่าคุณก้าวเนี่ยไม่อยากให้พระเอกนะคะเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ ที่ว่าต้องมาเกี่ยวข้องกับตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นลูกของนักโทษอาญาคดีค้าฝิ่น วันหนึ่งนะคะ พระเอกก็คือตัดสินใจนะคะสารภาพรักนายเอกนะคะ แล้วเข้าไปจูบนายเอก แต่นายเอกนะคะกลับปฏิเสธคำสารภาพรักของพระเอกนะคะ แล้วก็บอกพระเอกว่าตัวเองเนี่ยคิดกับพระเอกแค่พี่น้องกันเท่านั้น แน่นอนนะคะว่าพระเอกเนี่ยคือแบบ คือไม่เชื่อนะคะคำพูดของนายเอก เพราะว่าตลอดระยะเวลาหลายเดือนนะคะที่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยทำให้พระเอกนะคะ คือเชื่อว่านายเอกเนี่ยคือมีใจให้กับตัวเอง คือถึงแม้ว่าจะโดนปฏิเสธการสารภาพรักนะคะไปแล้วหนึ่งรอบ พระเอกก็คือยังคงมุ่งมั่นนะคะที่จะพิชิตใจนายเอก คืนหนึ่งนะคะ พระเอกกับนายเอกเนี่ยคือนอนไม่หลับ แล้วก็ออกมาเดินกลางคืนนะคะทำให้ทั้งคู่เนี่ยบังเอิญเจอกัน พระเอกนะคะต้องการที่จะยื้อนายเอกนะคะ เขาอะก็เลยบอกนายเอกไปนะคะว่าเขานะคะสืบจนรู้แล้วว่าทำไมนายเอกเนี่ยถึงปฏิเสธคำสารภาพรักของเขา พระเอกนะคะบอกไปว่าเขารู้ว่านายเอกนะคะกลัวนะคะ กลัวที่พระเอกเนี่ยจะเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ กลัวเรื่องการไม่ยอมรับของที่บ้านนะคะ แล้วก็กลัวเรื่องการที่สังคมนะคะในยุคสมัยอยุธยาเนี่ยไม่ยอมรับนะคะ การรักกันนะคะ ระหว่างชายรักชาย พระเอกนะคะยืนยันนะคะ บอกนายเอกไปว่าตัวเองเนี่ยคือรักนายเอกนะคะ แล้วเขานะคะจะทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อให้ที่บ้านเนี่ยยอมรับ แล้วตัวเองนะคะก็จะไม่สนใจนะคะ ไม่แคร์ว่าคนในสังคมเนี่ยจะคิดยังไง พระเอกนะคะ บอกย้ำกับนายเอกอีกทีนะคะว่าเขาเนี่ยรักนายเอกคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาตอนนี้ หลังจากนายเอกนะคะได้ฟังคำมั่นสัญญาของพระเอกนะคะ แล้วก็คำรักของพระเอกนะคะ นายเอกก็คือแบบ ใจอ่อนนะคะ แล้วก็ตอบพระเอกไปนะคะว่าใช่เขาก็รักพระเอกเหมือนกัน และพระเอกนะคะก็สัญญากับนายเอกว่าพระเอกเนี่ยจะรักนายเอกคนเดียว แล้วก็จะปกป้องนายเอกนะคะ จนกระทั่งลมหายใจสุดท้าย คืนหนึ่งนะคะ นายเอกฝันประหลาดนะคะ นายเอกเนี่ยฝันว่าคุณเก้าเนี่ยสืบจนรู้แล้วนะคะว่าใครเนี่ยเป็นตัวบงการนะคะ เรื่องการค้าฝิ่นนะคะ แล้วก็โยนความผิดไปให้พ่อของตนเอง คุณเก้านะคะ พยายามรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะคะ ด้วยตัวเองโดยไม่บอกพี่ภพนะคะ แล้วก็ไม่บอกหน่วยงานราชการต่างๆ และนั่นนะคะไม่ใช่เรื่องที่ดี คุณเก้านะคะ วันหนึ่งเนี่ยถูกไล่ล่านะคะ แล้วก็ถูกจับไปนะคะ จนสุดท้ายเนี่ยถูกฆ่านะคะ จนเสียชีวิต แต่ก่อนที่จะตายนะคะ เก้าเนี่ยได้อธิษฐานขอให้ตัวเองเนี่ยสามารถกลับมาแก้ไขเรื่องราวในอดีตได้ แล้วก็ขอให้ตัวเองเนี่ยสามารถปกป้องคนที่ตัวเองรักได้ และในคืนนั้นนะคะทำให้นายเอกรู้ว่าตัวเองเนี่ยก็คือคุณเก้านั่นเอง และการกลับมาในครั้งนี้นะคะของตัวเองเนี่ยก็เป็นไปตามคำขออธิษฐานของตัวเองนะคะก่อนตาย เมื่อตื่นขึ้นมานะคะ นายเอกนะคะก็รีบไปหาพระเอกนะคะ ไปแจ้งเรื่องราวทั้งหมดนะคะว่าใครเป็นตัวการในการค้าฝิ่นนะคะ แล้วก็โยนความผิดให้พ่อของนายเอกนะคะ พระเอกเนี่ยก็เข้ารวบรวมหลักฐานนะคะ จนสุดท้ายนะคะสามารถที่จะจับตัวคนร้ายนะคะ ทั้งหัวหน้าแล้วก็ลูกน้องเนี่ยเข้าคุกได้ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ไม่กี่วันถัดมาเนี่ยคือนักโทษอะแหกคุก แล้วนักโทษคนดังกล่าวก็คือผูกใจเจ็บนายเอกมาก ต้องการแก้แค้นนายเอกมาก คืนนึงนะคะ พระเอกกับนายเอกเนี่ยไปเดินเล่นนะคะ ไปเที่ยวงานรื่นเริงงานหนึ่ง คืนนั้นนะคะเป็นคืนจันทรุปราคา นักโทษคนนั้นนะคะ ตามจนเจอกับพระเอกและนายเอกเนี่ยในงานรื่นเริงอันนั้น นักโทษคนดังกล่าวนะคะ ต้องการแก้แค้นนายเอก ก็เลยยิงกระสุนนะคะใส่นายเอก แต่พระเอกเนี่ยนะคะเข้ามาช่วยนายเอก ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่เกิดจันทรุปราคานะคะ คือท้องฟ้าคือแบบมืดมิดนะคะ คือทำให้ไม่เห็นนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะคะ นายเอกเนี่ยไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยพระเอกเนี่ยโดนยิงหรือเปล่านะคะ แต่พอท้องฟ้านะคะเริ่มเปิดจันทรุปราคาเนี่ยเริ่มหายไป นายเอกนะคะมองไปรอบๆ แล้วพบว่าตัวเองเนี่ยกลับมาอยู่ในโลกปัจจุบันแล้ว นายเอกนะคะพบว่าตัวเองเนี่ยยังนั่งอยู่ในสวนมะม่วงหลังบ้านของตัวเอง เหมือนเรื่องราวนะคะเจ็ดเดือนก่อนเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้น เมื่อนายเอกมองไปที่นาฬิกานะคะ ก็พบว่าเวลานะคะจริงๆในโลกปัจจุบันเนี่ยผ่านไปเพียงไม่นาน หลังจากนี้นะคะจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คือใครต้องการนะคะไปอ่านตอนจบเองนะคะ ตั๊กนะคะจะขอแนะนำให้หยุดวิดีโอไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อให้ทุกคนนะคะสามารถไปตามอ่านเรื่องราวนะคะได้ในนิยาย เพราะหลังจากนี้นะคะ ตั๊กจะขอสปอยตอนจบของนิยายเรื่องนี้แล้วนะคะ คือแบบตื่นเต้นมาก ช่วงแรกๆนะคะ ที่นายเอกกลับมาโลกปัจจุบันเนี่ย นายเอกพยายามทำทุกวิถีทางเลยนะคะ เพื่อที่จะหาทางกลับไปโลกในอดีตนะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยรักพระเอกมาก แล้วก็อยากที่จะกลับไปเจอพระเอกอีกครั้งหนึ่ง แต่ทำยังไงก็ตามนะคะ นายเอกไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปอยู่ในโลกอดีตได้นะคะ เวลานะคะล่วงเลยผ่านไปเป็นเวลาทั้งหมดหนึ่งปี วันหนึ่งนะคะ นายเอกได้มีโอกาสเจอกับพระเอกนะคะ โดยบังเอิญ โดยพระเอกในโลกปัจจุบันนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องของเพื่อนสนิท นายเอกนะคะรู้สึกดีใจมากนะคะ ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเองนะคะก็ได้เจอพระเอกอีกครั้งหนึ่ง แต่นะคะนายเอกก็ไม่มั่นใจนะคะ ว่าพระเอกเนี่ยจะสามารถจำตัวเองได้ไหม เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยคือเกิดใหม่เหมือนกัน เมื่อได้มีโอกาสนะคะ พูดคุยนะคะ แล้วก็รู้จักกับพระเอก นายเอกเนี่ยรู้สึกว่าพระเอกเนี่ยทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ เหมือนที่พระเอกเคยทำกับตัวเองในอดีต สุดท้ายนะคะ หลังจากเจอพระเอกแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ นายเอกทนไม่ไหวนะคะ ก็เลยถามพระเอกไปว่า พระเอกเนี่ยจำเรื่องราวในอดีตได้หรือเปล่า แล้วพระเอกนะคะก็ตอบว่าตัวเองจำได้ แล้วหลังจากนั้นนะคะ พระเอกก็เล่าให้นายเอกฟังว่าตัวเองเนี่ยได้อธิษฐานนะคะ ก่อนที่ตัวเองเนี่ยจะหมดลมหายใจในอดีต พระเอกนะคะ อธิษฐานว่าขอให้ตัวเองเนี่ยสามารถจำเรื่องราวทั้งหมดในอดีตได้ และขอให้ตัวเองเนี่ยได้มาเจอนายเอกอีกครั้งหนึ่ง และนั่นนะคะทำให้ทั้งนายเอกและพระเอกเนี่ยมีโอกาสเจอกันในชาตินี้นะคะ แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุข เรื่องนี้นะคะคือสนุก คือตอนแรกๆตักอ่านเนี่ยตักก็คือแบบรู้สึกมันแอบเหนื่อยๆนะ ยังไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่พอแบบเริ่มแบบกลางๆเรื่องนะคะ คือแบบมันน่าติดตาม เพราะว่ามันมีทั้งเรื่องของการสืบคดีค้าฝิ่นนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักของพระเอกแล้วก็นายเอก คือจริงๆในนิยายมันมีอุปสรรคมากกว่านี้นะคะ แต่ตั๊กก็แบบตัดออกไปนะคะ ไม่ได้เล่าให้ฟังในการรีวิวอันนี้เนาะ สำหรับใครนะคะ ถามหา เอ็น ซี นะคะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้มี เอ็น ซี นะคะ แต่ว่าไม่เยอะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่า เอ็น ซี จะไม่มากนะคะ เรื่องนี้ก็คือสนุกนะคะ น่าติดตาม ยังไงนะคะนี่เป็นรีวิวคร่าวๆนะคะของเรื่องภพเธอสำหรับวันนี้นะคะเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าๆค่ะบ๊ายบาย